สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับการรีวิวปืน อันดับแรกต้องขออนุญาต ขอบพระคุณ ร้านปืนแสงทอง และร้านปืนไทยเนชั่นแนลที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืนครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ วันนี้ผมมีปืนมารีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ทุกท่านได้รับชมกัน เป็นปืนทอรัสนะครับรุ่น GX4 นะครับ อันนี้เป็นกล่องใหม่นะฮะ เป็นกล่องรุ่นใหม่ ปืนก็ปืนล็อตใหม่นะครับ ก็จะมีลวดลายสวยงามจากทางค่ายทอรัสนะครับ โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ จับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัย ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ ปืนรุ่นนี้นะฮะ เป็นปืน ทอรัสรุ่น GX4 นะครับ เป็นปืนขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวทั้งกระบอกนะครับ จากปากกระบอก นะฮะจนถึง ด้านหลังเนี่ยนะฮะท้าย ตัวปืนเนี่ย ยาว 8 นิ้วนะครับ ส่วนความยาวลำกล้อง ขออนุญาตขึ้นลำนะครับ ความยาวลำกล้องนะครับ 4 นิ้วนะฮะ จากด้านนี้ถึงด้านนี้ 4 นิ้วนะครับ บรรจุกระสุนได้ 17 นัดนะครับ บรรจุกระสุน 17 นัด มิติตัวปืนนะครับ
กระสุนบรรจุได้11 นัด
11ขอโทษครับ กระสุนบรรจุได้ 11โทษครับ 11 นัดนะครับ มีแมกกาซีนให้ 2 อันนะครับ ปืนขนาด 9 มิลลิเมตร เป็นปืนพกซ่อนนะครับ สีดำนะฮะ ตัวปืนตัวโครงปืนเป็นโพลิเมอร์นะครับ สวยงามนะครับ เป็นปืนขนาดเล็กนะครับ อันนี้ วัดจากตัวมือผมนะครับ เป็นปืนพกซ่อนนะฮะ ค่อนข้างเล็ก แต่ก็ ถนัดมือดีนะครับ ศูนย์เล็งครับ เป็นศูนย์แบบต่อสู้นะครับ ตัว U ด้านหลัง ไม่มีการ แต้มจุดสีขาวมาให้นะครับ ก็อาจจะต้อง เล็งจากจุดแต้มสีขาวด้านหน้าแทนนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Taurus นะครับ มีโลโก้ Taurus ที่ด้ามนะครับ เลขทะเบียนปืนนะครับ ก็จะมีลาย texture ขัดทราย ด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลัง กันลื่น นะครับ ที่ปลดแม็กแบบ คางหมูนะ เป็นสี่เหลี่ยม ปลดง่ายนะครับ นี่สวมแมกกาซีน กดปุ่มใหญ่นูนออกมาชัดเจนนะครับ กดแม็กก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ มิติตัวปืนก็ ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะเป็นปืนซ่อนพกพานะครับ ใช้ต่อสู้ได้นะครับ มีลาย trigger นะฮะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ง่ายนะฮะในการขึ้นลำค้างสไลด์ให้เมื่อมีแมกกาซีนนะครับ มีแมกกาซีนตัวปืนก็จะค้างสไลด์ให้ทันทีนะครับ สวยงามน้ำหนักเบานะครับ เจ้าตัวปืน GX4 กระบอกนี้นะครับ เป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ ระบบไก 2 ชั้นนะครับ เหมือน Taurus TS9 นะครับ ที่ผมเคยทำการรีวิวไปก่อนละ อันนี้ก็ระบบความปลอดภัยของปืนกระบอกนี้นะครับ ผมขออนุญาตถอดแม็กออกก่อนนะฮะ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมว่าตัวไกเนี่ย ไกปืนเป็น2ชั้นนะครับ การลั่น นะฮะหมายความว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ไปกด ไกด้านหน้ามันก็จะไม่ลั่นนะครับ เห็นไหมกดจากด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ลั่นนะครับ เป็นระบบไก2ชั้นนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ เทคนิคนิดนึง ด้วยที่เจ้าตัวปืน GX4 เนี่ยนะครับ เวลาเราขึ้นลำเนี่ยนะฮะโดยที่บรรจุกระสุนเรียบร้อย สมมติบรรจุกระสุน 11 นัดนะฮะเข้าไป นะครับ เพื่อนๆก็เพื่อนสมาชิกขึ้นลำนะครับ ปืนตัวนี้มันจะค้างสไลด์ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ แต่นะฮะ มันกดไม่ลงนะครับค่อนข้างแข็งไม่ใช่ไม่ลงนะมันกดค่อนข้างแข็ง สาเหตุเพราะว่ามิติตัวปืน GX4 เนี่ย ค่อนข้างที่จะ กระทัดรัดผมขออนุญาตใช้คำว่ากระทัดรัดแล้วกันนะครับก็เรียกว่าเล็กนะฮะ guide rod เนี่ยมันก็เลยเล็กนะครับเห็นไหมฮะ guide rod เนี่ยจะสั้นแค่นี้เอง เพราะฉะนั้น ถ้า ขึ้นลำเสร็จ นะครับต้องการทำการยิงต้องใช้นิ้วนะหัวแม่มือนะกดเข้าไปที่ ปุ่มนี้นะฮะ เพื่อให้สไลด์มัน ย้อนกลับลูกกระสุนเข้ารังเพลิงต้องออกแรงนิดนึงนะครับ นะ ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็น่าจะลำบากนิดนึงนะฮะแล้วก็ทำการยิง เพราะนั้นผมขออนุญาตแนะนำเทคนิคนะครับ สมมุติว่าเพื่อนสมาชิกใส่ลูกกระสุนเรียบร้อย ทำการขึ้นลำนะครับ มันจะค้างสไลด์ให้เพราะมีแมกกาซีนอยู่นี่ กดยากใช่ไหมครับ ปลดครับ ปลดแม็กออกแล้วดึงสไลด์ย้อน เรียบร้อย ก็ยิงได้นะครับ แต่ผมว่า เพื่อนสมาชิกท่านใดที่รับเจ้า Taurus TS4 นี่ไปก็ทำการ ฝึกฝนแล้วก็ทำให้ <coughs> คุ้นชินดีกว่านะครับ เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้งานเนี่ย มันจะได้ คุ้นกับตัวปืนนะครับไม่ยากฮะก็แค่กดอาจจะต้องออกแรงน้อยนึงนะฮะ นิดเดียวแค่นี้เองนะฮะจิกลงไปแล้วกดนะครับ โอเค ในกระเป๋านะฮะก็จะมี แถมมาให้ก็เป็น นะครับด้ามนะฮะ เสริมส้นเปลี่ยนส้นนะครับสำหรับเป็นขัดทรายเหมือนกันนะครับ ท่านที่มือเล็กมือใหญ่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี ปืนน้อยนะ ขออนุญาตเรียกว่าปืนน้อยเป็นกุญแจพวงกุญแจมาให้ มีประโยชน์นะครับไม่ใช่ว่าเอาไว้แค่เป็นกุญแจ บ้านเฉยๆนะฮะ หรือกุญแจรถมอเตอร์ไซค์ มันมีประโยชน์ตรงนี้ครับ ประโยชน์ของตรงนี้ก็คือ เพื่อนเห็นตรงนี้ไหมฮะ มันจะมีเดือยนะฮะโผล่ขึ้นมา เสียบเข้าไปครับ เสียบแล้วบิดนะครับบิดไปข้างซ้าย เห็นไหมฮะง่ายมากเลยง่ายกว่าปืนตลาด หลายๆกระบอกนะฮะที่ต้องมีกดสลักกดอะไรต่างๆกระบอกเนี้ยนะครับแค่หมุนลูกกุญแจนะฮะหมุนลูกกุญแจแล้วก็เลื่อนออก ก็จะหลุดละเห็นไหมฮะ หลุดละเรียบร้อยนะครับ หลอดก็จะออกมานะฮะทำความสะอาดได้เลย กลับกันครับ เวลาเก็บนะฮะถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับนะครับ ตัวกุญแจมันจะ เด้งกลับมานะครับ เด้งกลับมา ไม่ต้องเอากุญแจบิดกลับนะครับ อีกครั้งนะครับ เทคนิคนี้นะฮะ เวลาถอดทำความสะอาดปืน เจ้า Taurus GX4 นะฮะ เอากุญแจเสียบเข้าไปแล้วบิดไปข้างซ้าย นะครับ บิดให้สุดนะครับ บิดให้สุดแนวนอนนะฮะ ถ้าแนวตั้งมันจะปิด นี่ครับ แค่นี้หลุดละนะครับ หลุดออกมาละ สมมติว่าทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ สไลด์ถอยหลัง ดึง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ตรงตั้งตรงคือทำการยิงได้ นะครับเรายังไม่ได้ขึ้นลำนะ โทษครับ โอเค สวยงามครับ ขนาดกระทัดรัดนะฮะ เป็นปืนพกซ่อนขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมือนเดิมครับ มี <coughs> โปรโมชั่นดีๆมาแจ้งข่าวเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับตัว Taurus GX4 นะฮะ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่มีใบอนุญาตป.3 พร้อมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะฮะ ราคาจัดโปรโมชั่นอยู่ถึงวันที่ 28 กันยายน 2566 นี้เท่านั้นนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะฮะ 28 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษนะฮะ ก็คือ 56K นะครับ เป็นคะแนนที่ 56K หรือ 56 ใบเทานะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจมีใบอนุญาตป.3 เรียบร้อยก็ติดต่อ นะครับ ร้านปืนแสงทองหรือร้านปืนไทยเนชั่นแนลได้เลยนะครับ สุดท้ายขอขอบคุณนะครับ ร้านปืนแสงทองและร้านปืนไทยเนชั่นแนลที่ให้ความอนุเคราะห์ในการรีวิวปืน Taurus รุ่น GX4 ครั้งนี้ด้วย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ